สวัสดีจ้า อยู่ที่ไหนกันจ้า นี่เปิดรายการแล้วนะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับอำเภอทุ่งสงนะครับที่บีควิกสาขาโลตัสทุ่งสงนะครับ
มาทำอะไรจ้าน้องบู มาทำอะไรเอ่ย
วันนี้มาเขาเรียกว่าถ่ายมิวสิกวิดีโอโปรโมท บีควิกครับผม
โฆษณาของบีควิกกับใครเอ่ย
ใช่ครับ กับอ่าค่ายนะครับได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผม
โอเค
อ๋อโทษโทษโทษ
แล้วน้องแทนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
กับมิสโอลิมเปียครับผม
อ๋อทำไม
<laughs> ใช่ไหม
ทำไมใช้กับพี่อ่ะแทนเอาพูดหน่อย
เราเล่นนะ
สวัสดีครับ ก็มาถ่ายโฆษณาบีควิกกับเจนนี่นะครับ
โอเคฝากติดตามด้วยเนาะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
เจนนี่ปาหนัน
โอเค
เจนนี่เทียนโพฝากติดตามด้วยเดี๋ยวเรามีบรรยากาศของการถ่ายทำทั้งวันวันนี้ให้ชมกันเนาะไปติดตามด้วยนะในช่องของเราเอง
ครับผม
โอเค บ๊ายบาย น้องจะคุยกับสองคนนู้นหน่อยเดี๋ยว ถามเร็วแนะนำตัวก่อนน้องหลง
สวัสดีครับ ชื่อหลงนะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไร
เห็นเห็นพูดไปเลย
อ่าพูดไป
หลงมาทำอะไร
มาถ่ายโฆษณา บีควิก ครับ
ทำอะไรบ้างอุ้ยทำอะไรบ้างวันนี้ ติดอยู่
ได้เต้นครับ เต้น
เออเดี๋ยวจะได้มีคลิปเต้นให้ดูเนาะ
คลิปเต้นที่ไม่ควรดู
เขาก็เรียกแล้วไปเร็ว
สวัสดีครับชื่อสเตครับ
น้องเต้
วันนี้ก็สนุกมากเลยครับ แล้วก็ได้ปลดล็อกเหมือนแบบปลดล็อกโซนตัวเองที่ไม่กล้าทำเช่นแบบเต้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็สนุกดีครับ
เต้นเต้นมันอยู่เนาะ
ครับ ก็ครั้งแรกครั้งแรก
โอเคเดี๋ยวเราไปตามไปดูนะเขาเรียกแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายกันต่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคไปกันเลยไปทางนี้ พี่เจนนี่มาทำอะไรบอกหน่อย
มาทำงานค่ะ
ทำงาน
ทำไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กลัว
เออชอบคนไหนมากที่สุดไหนชี้ดูสิ
คนด้วย
เราบันทึกไว้ได้หมดแล้วนะ นี่หนุ่มๆเราเข้าฉากกันจ้าพี่บูมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับ พี่แทน
ควิกบริการทุกวันอุปกรณ์ครบครันที่ทันสมัย ตรวจฟรี สามสิบ รายการอยากให้เธอมั่นใจห่วงใยทุกคน ปลอดภัยทุกท้องถนนคนในห้าสามนะทุกคน บีควิกห่วงใยทั้งอำเภอเลยจ้า
น้องแทนทำอะไรอยู่ตอนนี้
เล่นเกมครับ
เล่นเกมถ่ายเสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จเสร็จเสร็จแล้วไหมเสร็จแล้วแหละ
เหลือถ่ายรวมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเราถ่ายรวมนะจ๊ะนี่ไปดูเบื้องหลังกัน นี่เป็นซิทของ น้องคิวนะจ๊ะ เฮ้ยนี่เราถ่ายอยู่ใช่ไหม
อาวุธประจำตัว
ใช้ทั้งตลอดเลยเหรอ
ใช่ใช้ตลอด
ขันเป็นไหมจริง
ไม่เป็น ไม่เป็น แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายไปไม่รู้น็อตหลุดบ้างไหม
ๆอะไรนะ
ตอนที่ถ่ายไปไม่รู้น็อตหลุดบ้างไหม
เราไม่โดนด้วย พี่แทนเราถ่ายอยู่ใช่ไหม
จะหลับแล้ว
ฮะ
จะหลับแล้ว
สายตาดูสดใสมากเลยสดชื่นพร้อมถ่าย
สายตาอันสดชื่น
เออพร้อมถ่าย
ไม่ไหวแล้ว
เออ ใกล้เสร็จแล้วสู้ๆนะ ระหว่างรอนะจ๊ะ พี่หลง ทำอะไรเป็นบ้างช่าง
พันจากที่มันไม่พังจนพังแล้วตอนนี้ เครื่องอะไรต่าง
เออนี่เป็นซีนเปิดเนาะระหว่างรอเขาเช็คแสง พี่คิว พี่คิวหน่อย ทำอะไรอยู่ตอนนี้ <laughs> ต้องเป็นไหม
ไม่เป็นซ่อมทิปก่อน
ใช่
มันมันไม่
เนี่ย
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมุมไหนเดี๋ยว
อ๋อจะเปลี่ยนใช่ไหม พี่บูมอ่ะ พี่บูมมาเก็บศพหรือเปล่า
เออ ถึงปอยตึงเลยวะ
ดูข้างหลัง
ยูนิฟอร์มได้เหรอ
มาคันนี้
มาข้างหลัง
มากับซีวิกกับกับถูกแล้ว
สู้ๆนะจ๊ะ
ไม่ชงให้กูเลย
สู้ๆนะจ๊ะ สู้ๆนะจ๊ะ
ก็บอกว่ามาข้างหน้า
นี่พี่เจนนี่เจ้าของ ผลงานของเราในวันนี้นะจ๊ะ พี่เจนนี่เป็นไงบ้างที่ไปหาแสงอยู่
สบายดีมากเลยค่ะ
สบายดีทำไมตาหยีอ่ะ
ไม่มีใครง่วงแล้วค่ะ
เออเอ้า
วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับ
มีคน
งานดีสงขลานะคะ
ด้วยฝากติดตามเพจด้วยเร็ว
ฝากติดตามเพจด้วยเพราะว่านี่คือนี่คือเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ยกยกบ้านมาเลยใช่
ของเพจ ลูก ยกบ้านมาแล้วแบบ
เออนี่จะไปลงคลิป
อยากได้แบบไหนคือเอาที่นี่ได้เลย
ใช่เอาที่นี่ได้เลยปังปัง
ยอดเลยเสียดายมากเลยเสียดายมากเลย
โอเคอย่าเพิ่งอย่าเสียดาย
เสียดายมาก
<laughs> โอ้ย นี่เรารอถ่ายกันอยู่นะ ฝั่งนี้สว่างไม่แต่ละนี้แล้ว ฝั่งนี้สว่างมากเลยบูม เหนื่อยไหมพี่บูม
ก็สนุกมากครับวันนี้
อืม
เหนื่อยอากาศร้อนนิดนึงครับผมเดือนนี้ก็
อืม เป็น
ประมาณนี้แหละครับอากาศ
ไม่มีมุกตลกอะไรเหรอ
มีมุกอะไรเดือนนี้ร้อน
เดือนนี้ร้อนไหมพี่เจนนี่
ร้อนค่ะ
มีมุกอะไรบ้างขายหนึ่งมุก
ไม่มีมุกหรอกมีแค่ใจ
ไม่เหนื่อยเลยจริงสนุกสนุกมาก
<laughs>
ร้อนแค่นั้นเองแค่ว่าอากาศมันร้อน
คุณมีมุกไหมล่ะ
ไม่มีครับผมพูดตรงๆพูดตรงๆเลย
มีมุกมาไหมเออ เมษาหน้าร้อนแต่ถ้าเธอมองมาจะ
น่ารัก
อ่า
อะไรอ่ะ
ถูกแล้วนะเร็ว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 
อ๋อจริงเหรอ
<laughs>
มากเลย
เมษาหน้าร้อนแต่ถ้าเธอมองมา
หน้าปวก
เธออะไรรับวะ <laughs> แต่ถ้าเธอมองเราอ่ะจะน่ารักเออ
อ๋อโทษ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  หยอกครับหยอก
เออ
นี่มาเข้าเพจหน่อยเร็วมาถ่าย
มาคุยกับน้องๆมายืนมายืนข้างข้างพี่เร็วมายืนข้างพี่คนนี้เหรอ
นี่มายืนข้างพี่เขานี่ปะ ไปมายืนข้างพี่คนนู้นอย่าทำหน้าแบบนั้น
นี่มายืนข้างพี่คนนี้
เนี่ยดูดิเหมาะสมกันอย่างโอ้โห
<laughs> มาสมมากฝากหน่อยเร็ว
ก็ฝาก
<laughs> คืนเหรอ นี่จับได้จับเลย โอ้ย <laughs> เอาแล้วไปเลย โอ้เอา <laughs> นู่นไปไหน ไว้แค่นี้นะครับไปก่อนนะจ๊ะ
One two three let's go วู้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 อ่ะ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 ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิวู้วู้งั้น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